เสาขายตองอ่ะเสาขายตองเอ้าตองมัดนึงเท่าได้ตองมัดเท่าได้มัดเธอได้บ่มันหามัดหาพันโอ้เสาคลายตองนี่เขาอุ้มยันอยู่ได้ไงอันนี้ก็มัดเท่าได้มันหาพันคือกันอติดก็คล้ายู่ใช่นี่อันนี้อยู่บ้านทุ่งยนไงมันติดละคล้ายอยู่บ้านนี่กันตองนี่ตองนี่ไปห้องกระตุ่มบ่ ากุลพ่อข้าต้มอ่ะพ่อข้าดอกอกพ่อข้านมน่ะเออตะนไม่จตะนไม่ปีใหม่ไปดินใส่สุาลา่เนอะมาม่เดี๋ยวอก,ก็<ห>ม,กมาเีก็มาีนอนอยู่เฮือนม่นกายตัวที่นอนอยู่เฮือนแมนมนมบอลไปดินนะมมีมีรถมมีรถ <c oughs> เ, <c oughs> เอารถเขาใส่ไปหรอทผมมี10ั้นเนี่ยเขาพื้น เจไดขั้นขันเอาเงินให้นี่สิไปดินใช่มูไปดินไหมมไปใช่สือสือขนมกินอยู่บ้านเนี่ยมูกินนอนมูกินมูกินมูไปดินน้ำมูไปน้ำก็บมูไปดินมูไป <laughs> อ้อาวแล้วเงินให้ดินปีใหม่สือขนมใจใจใจเออนู่นนี่มาดู อันนู้นนี่มาอันนู้นนี่มาต้นไป้หายสิบตรงไหมอ่ะไม่แตกเอ้ยเข้ากระได้เนาะปีใหม่แจกทิพตีไม่นะฮะอันนี้โน่นนี่อันนี้อันนี้น่นนี่อันนี้น่นนี่สิบพันมีหน่อยให้หน่อยเนาะมานี่ นี่มาไปก็ขึ้นเอาเงินไทยนี่บัตรผมก่อนอย่าเงินพี่ใหม่เออให้ให้แล้วอุลจะได้หารเบิกสิบสองพันเนาะสอกแบบเต็มใจเลยแล้าสันพี่ใหม่นี่โปรจกต์นี่จะเอาไปจ่ายโรงเฮียนอ่ะฮะเอาไปซื้อเครื่องไปซื้อเครื่องโรองเฮียนซื้อเครื่องกินซื้อเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าเออซื้อเสื้อผ้าอืซื้อเสื้อผ้าพี่ใหม่นี่วะ บ่าใจเสือพันนุ่งเสือพันนุ่งว่ะเอาคลิปชดแจกเงินคลิปป็นไม้เนี่ยเออบังแม่เอานนี่ไปเดินเทปเป็นไม้นี่เรียนอไินเียนเนอไอบินใคซื้อเสือไมอ่ะโอ้โน่นี่กิน อันยังแกงน่มใหม่กบเอาใส่้ไงเงินทิปเงินทิปทิปพันนะไปจ่ายสื่อขนมไม่กินปีใหม่ขนมเห็ดงามเออจะไหนขนมหนังเฮียนไอ้บอยมาเอาเงินนี่มาเอาเงินทิปจ่ายปีใหม่เลยเอาอย่างทิปพันเนาะคุณจะทิปพันบอยขออบอยเหรอไอ้บอย ไ,ไ,ไปซื้อ,อยังเฮ้ยไปซื้อ,อยังเอาเงินเฮ้ยอ่ะโน่นนี่อนนอกเ,เงินกัน<ป>ออกเงินกันผู้หนึ่งยบอยเงินายปีใหม่เงินเมื่อวานนี่คลายกันหน่อยบบเอาจักกีบเลยเอาให้กหน่อยไปซื้อขนมซะเออไปดินปีใหม่ซื้อขนมกินซื้อน้ำบวานในผู้สาวกินเ <laughs> นาะเออไปดินใส่ปีใหม่เนี่ย